เขาเลยลือกันว่าคุณอภิสิทธิ์จะย้ายพรรคไป ภูมิใจไทย
ผมว่าผมยังเชื่อว่าคุณอภิสิทธิ์ไม่ไปไหนเพราะว่าจำได้ไหมตอนมีเลือกตั้งหัวหน้าล่าสุดนะกรรมการบริหารชุดใหม่คุณอภิสิทธิ์พูดกับสื่อมวลชนว่า เลือดผมกรีดวันนี้ก็เป็นสีฟ้าและแกก็ย้ำอีกที่ไหนสักแห่งเป็นสีฟ้า ผมเคยเชิญไปบรรยายนักศึกษาป.เอกของผมเนี่ยมีนักศึกษาคนหนึ่งถามเหมือนกัน แล้วก็บอกว่าเลือดผมเป็นสีฟ้า <laughs> ผมว่าไม่ไปแต่ว่าเคสที่พัทลุงนี่ผมเข้าใจว่าคุณสาโรจน์ใช่ไหมผู้สมัครคนนี้
ผู้สมัครคนที่คุณอภิสิทธิ์จะไปปราศัยคือคุณสาโรจน์สามารถ
เอ อ เป็นทีมงานเป็นเคยเป็นช่วยแกสมัยท่านเป็นนายกผมเข้าใจอย่างนั้นน่ะเป็นเป็นส่วนตัวซึ่งมันมีเยอะนะขนาด คุณชาดาไปเชียร์อีกพรรคอะไรที่ที่ ยะลาหรือปัตตานีนะ
กล้าทำ
เออเห็นไหม
กล้าทำ
มันก็จะมีคุณคุณอนุทินก็บอกมันเป็นเรื่องส่วนตัวไม่ได้เกี่ยวกับพรรคอะไรแบบนั้นผมคิดว่าเป็น feel นี้มันมันไม่เป็นไปไม่ได้เลยที่คุณอภิสิทธิ์จะจะไปเพื่อไปไปภูมิใจไทย
คือรอบนี้อย่างที่ตอนช่วงรายการสดคุณสุริยะสายพูดมันเป็นรอบที่การเมืองระดับชาติดันลงไปยุ่งกับท้องถิ่นเยอะ
อืม อืม ถูกต้อง
ถูกไหมจนมันนัวเนียจนมันงงไปหมด
ถูกต้อง อืมอืม
อ่ะผมลองยกตัวอย่างคุณ
อืม
คุณคุณคุณสุริยะสายคุณผู้ชม ปราจีนบุรีจำได้ไหมที่ที่ที่เรื่องสจโต้งอ่ะขออนุญาตพูดนะ
อ่า สจโต้งโอเค อืม
ตอนนี้คุณชาดาไทยเศรษฐ์
อืม
คุณธรรมนัส คุณสุชาติชมกลิ่น
อืม
ไปช่วยภรรยาสจโต้ง
อืม
อ่ะ
อืม
ดูดิ
ใช่มันเลยกลายเป็นเวทีอะไรก็ไม่รู้มันไม่ใช่เรื่องของท้องถิ่นจริงๆ
เดี๋ยวนะ
จริงมันเป็นเรื่องระดับจังหวัดนะ
แล้วคุณชาดาเนี่ย
อืม
เป็นพ่อคุณซาบิดา
เออซึ่งอยู่ภูมิใจไทย
รัฐมนตรีภูมิใจไทย
อ่า
แล้วฝั่งคุณสุนทรวิลาวัลย์
เออ
ก็อยู่ภูมิใจไทย
ใช่ไหม อีลุงตุงนางไปหมดนะฮะ
เออ
แต่ก็เข้าใจได้ธรรมชาติการเมืองนะมันก็ต้องมีพวก นะครับอันนี้ผมเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องพวกมากกว่าเรื่องพรรค
เพราะฉะนั้นคุณอภิสิทธิ์ถ้าที่กรีดเลือดออกมาเป็นสีฟ้าประชาธิปัตย์อยู่ๆเลือดจะกลายเป็นสีน้ำเงินภูมิใจไทยนี่มันไม่มันไม่ง่ายขนาดนั้น
อืม ผมว่ายังยากเป็นไปไม่ได้เลยแหละผมว่าเป็นไปไม่ได้เพราะว่าโดยจริตโดยอุดมการณ์ของพรรคภูมิใจไทยเนี่ย แล้วโดยโครงสร้างการนำในพรรคเนี่ยมันก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าคือใครเป็นเจ้าของ ลักษณะการบริหารพรรคเป็นยังไงมันก็คนละแนวกับประชาธิปัตย์นะและคุณอภิสิทธิ์สมัยเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์มันก็ยังเป็นภาพของพรรคที่มีความเป็นสถาบันอยู่มีหลากหลายจากหลายกลุ่มก็มาแชร์กัน
ครับ
ไม่ได้มีเจ้าของคนเดียวพูดง่ายๆนะครับ
คือทรงพรรค
มันคนละทรงกัน
มันคนละแบบกัน
มันเป็นไปไม่ได้เลยเรื่องนั้นที่จะไป
ทรงภูมิใจไทยถ้าเราพูดกัน
สีน้ำเงินนั่นแหละ
ภาษาการเมืองคือเน้นเน้นบ้านใหญ่
บ้านใหญ่ถูกต้องถูกต้องอืม
ถูกไหม กระแส
อืม
ไม่ไม่ค่อยสนเท่าไหร่
อืม
สนความหนาแน่นของพื้นที่
อืม
อ่าอะไรประมาณนี้แต่คุณอภิสิทธิ์แกก็ไปอีกแบบนึง
อะไรแนวนั้น อืม
อ่าสมมุติสมมุติสมมุติ
อืม
เกิดคุณอภิสิทธิ์ ไปภูมิใจไทยจริงๆสมมุติสมมุติ
ไปจะอยู่ตรงไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเอาอย่างนี้ก่อนคุณอภิสิทธิ์ยังถือว่า
มัน
อืมก็พูดพูดได้นะ
ได้
เป็นแคนดิเดตความหวังให้กับคนไทยยังได้ไหมยังได้ไหม
ผมว่าผมผมคิดว่าคุณอภิสิทธิ์มีแฟนคลับ ยังมีพื้นที่ทางการเมืองอยู่ นะจังหวะเวลาที่คุณอภิสิทธิ์จะกลับมาเนี่ย ผมยังคิดว่ามีโอกาส แต่ต้องมีจังหวะเวลาที่ ที่ที่ลงตัวไม่ว่าจะเป็นจังหวะเวลาในพรรคด้วย พรรคประชาธิปัตย์ ผมมองกรณีกลับมาประชาธิปัตย์นะ แต่ผมไม่เชื่อว่าแกจะตั้งพรรคใหม่นะ สองจังหวะเวลาในทางการเมืองที่ตัว leader ทางการเมืองทั้งหลายเนี่ยมันตีบตัน มันมีแค่ที่เห็นอยู่ในขณะนี้เนี่ยคนก็ต้องโหยหาเหมือนคุณชวนแกกลับมาเป็นนายกได้อย่างไรล่ะ ใช่ไหมครับสองรอบนะคุณชวนนะใช่ไหม มันก็มีอ่ะแต่จังหวะเวลาการเมืองมันมี มันมีหลายปัจจัยนะคุณต้นนะ
แต่วันนี้การเมืองอ่ะ
จะไปบอกว่าปิดประตูเลยเนี่ยผมไม่ค่อยเห็นด้วยครับ
อ้าววันนี้การเมืองนะ
อืม
นายกรัฐมนตรีอายุสามสิบแปด
อืม
ผู้นำฝ่ายค้านเท้งอ่ะ
อืม
ก็อายุไล่ๆกัน
อืม
แล้วเด็กรุ่นใหม่เอาเราก็ต้องยอมรับว่าต่อให้ต่อให้เขามาแบบพ่อแม่เป็นสสมาก่อนนะแต่กำลังขึ้นอ่ะ
ครับ อืม
คุณอภิสิทธิ์วันนี้ขออภัยนะหกสิบเอ็ดแล้วนะ
อืม แล้วไม่
ยังคงยืนบนบนถนนตอนนี้ได้เหรอถนนการเมืองได้เหรอ
แหมดูประธานาธิบดีทรัมป์เท่าไหร่
โอ้โห
ไบเดนทรัมป์
เจ็ดสิบแปดเอง
เจ็ดสิบแปดเองใช่ไหม
เออ
มหาเดเป็นนายกรอบสองในอายุเก้าสิบสองปีอ่ะ
เอออ่ะเออผมผมเข้าใจ
<laughs>
คือ
มาเลเซีย
เอาไม่ต้องไปเทียบกับคุณแพทองธารไม่ต้องไปเทียบกั้บคุณอ่า
เอ ยมัน แล้วเป็นไงเอา ถ้าบอกว่าคนรุ่นใหม่เพียงเพราะอายุน้อยเนี่ยแล้วเป็นไง
เละเทะ
นายกตอนนี้ถูกวิจารณ์ว่าความรู้ใช่มันก็
เละเทะ เละเทะ
มันมาเจอของจริงกับ บนโซเชียลมันคนละเรื่องนะคุณต้นนะเออ
อ่ะสมมุติอีกสามปีคุณอภิสิทธิ์หกสิบสี่
ก็ยังไม่แก่
เทียบกับคุณเศรษฐาวันที่เป็นนายกก็หกสิบเอ็ดก็ดูก็ก็ทรงเดียวกัน
อ่า อ่า
ถ้าคุณเศรษฐาเป็นได้คุณอภิสิทธิ์ก็ต้องเป็นได้
แต่ ผมว่ามันเรื่องอายุที่ผมว่ายกไปเลยไม่ไม่อย่าไป เรากำลังบางทีไอ้เวลาพูดคนรุ่นใหม่ไปเห่อเรื่องอายุซึ่งอันนี้ผิด คนรุ่นใหม่ความหมายต้องเป็นคิดแบบคิดคิดแบบใหม่มันต้องเข้าใจอย่างนั้นดังนั้นอายุไม่สำคัญหรอกมันอยู่ที่ว่ามีโอกาสมีอำนาจแล้วคิดใหม่ได้ไหมทำในสิ่งที่มันใหม่ได้ไหมให้บ้านเมืองดีขึ้นมันอยู่ตรงนี้นิยามคนรุ่นใหม่อ่ะ
คือเกิดทีหลังอ่ะ
อืม
ไม่ใช่ว่าแปลว่าคุณเป็นคนรุ่นใหม่
ถูกต้อง
แค่เกิดทีหลังอ่ะคุณเป็นคนอายุน้อยแค่นั้น
เออเกิดทีหลังอายุแปดเก้าขวบแล้ววันๆอยู่กับเกมพนันออนไลน์อย่างเงี้ยคนรุ่นใหม่ตรงไหนล่ะ
เฮ้ยมันจะเป็นสิ่งถูกกฎหมายคุณไม่รู้เหรอพนันออนไลน์เนี่ย
<laughs> โอเค เดี๋ยวจะถูกกฎหมายแล้วใช่ไหม
อ่ะถ้าอย่างนี้เอาล่ะพอคุณอภิสิทธิ์ยังคงขายได้กันแล้วกันอ่ะ
ครับครับ
เพราะฉะนั้นการที่คุณอภิสิทธิ์จะเข้าไปพรรคภูมิใจไทยยิ่งยากเข้าไปใหญ่เลยเพราะเขาขายได้ไง
โอ้โห ยากยากแล้วภูมิใจไทยเขาจะเอาหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ เขาสไตล์แบบนี้อาจจะอยู่กับเขายากใช่ไหม
เออไปไปยืน
คือพิสิทธิ์แกก็มีวิธีทำงานการเมืองแบบแกซึ่งก็มีทั้งคนเห็นด้วยไม่เห็นด้วย
ได้เจอแกไหม
เออผมเจอท่านบ่อยหลังๆผมเชิญท่านไปบรรยายที่มหาลัยที่หลักสูตรผู้นำของผมปริญญาเอก
หลายคนบอกว่าเราอะหานักการเมืองที่มีคุณสมบัติเพียบพร้อมแบบคุณอภิสิทธิ์ได้ยากจริงไหม
จริง คุณอภิสิทธิ์จุดแข็งคุณอภิสิทธิ์คือความรู้โดยเฉพาะโลกที่มีความซับซ้อนเนี่ยผู้นำต้องแกะ ข้อมูลแกะความรู้ออกมาให้ประชาชนได้เข้าใจง่ายได้เห็นง่ายขึ้นเนี่ยอันนี้คือความสามารถของคุณอภิสิทธิ์ที่หาคนเปรียบเทียบกันยากแต่ตัวบารมีอีกเรื่องหนึ่งนะ
อืมเพราะฉะนั้นคนเลยบอกว่าโอ้ยถ้าคุณอภิสิทธิ์เข้าภูมิใจไทยรับรองโอ้โหจะดึงคะแนนภาคใต้ให้เออผมก็ยังงงๆว่าเอาแล้วคุณเอาเสี่ยหนูไปไว้ไหน
ตัวบารมีอีกเรื่อง อืม แหม สูตรนี้มาได้
<laughs> คุณอภิสิทธิ์เข้าภูมิใจไทยจะให้เขาไปเป็นอะไรก่อนเอาอย่างนี้อ่ะเป็นประธานที่ปรึกษาเหรอ
ถูกต้อง ถูกต้อง เออ
แล้วคุณเนวินล่ะ
ใช่
<laughs> เป็นหัวหน้าพรรค
เขาคงเขาคงไปคิดถึงตอนที่คุณอภิสิทธิ์ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วคุณเนวินฉีกออกมาจากกลุ่มนั้นฉีกมาจาก
ภูมิใจไทยเขา
พลังประชาชนตอนนั้นน่ะใช่ไหม
อ่าแล้วก็ตั้งเป็นกลุ่มภูมิใจไทย
ฉีกออกมาร่วมกับตั้งรัฐบาลที่คุณอภิสิทธิ์กับลุงสุเทพเนี่ยเอาดอกไม้ไปหาคุณเนวินจำได้ปะ
ฮะ อืม
เขาคงไปฟื้นฝอยตรงนั้นกลับมาซึ่งผมว่ามันคนละบริบท
เออเพราะว่า
มันเป็นไปไม่ได้หรอกอืม
เพราะวันนี้คุณอนุทินเองเขาก็คนรุ่นเดียวกับคุณอภิสิทธิ์ถูกไหม
อืม ใช่ครับอายุไล่ๆกันใช่ไหมประมาณเท่ากันใช่มั้งรู้สึก
อ่าคุณคุณอภิสิทธิ์ศูนย์เจ็ดคุณอนุทินศูนย์เก้าโอ้โหใกล้เคียงกันมาก
อืม ประมาณนั้นอ่าใช่อ่าสองปีอ่า
เออเพราะฉะนั้นใครที่ใครที่คิดว่าคุณอภิสิทธิ์จะไปอยู่ <laughs> ภูมิใจ
ผมว่ายาก หมดสิทธิ์
เพราะฉะนั้นเรื่องที่เขาไปช่วยคุณสามารถคุณคุณสาโรจน์สามารถ
เรื่องส่วนตัว ส่วนตัวอ่าเขาผูกพันกันเป็นเรื่องธรรมดา
ส่วนตัวเลย
ก็เห็นเนี่ยก็เห็นหลายที่เนี่ยใช่ไหมครับไปส่วนตัวกันก็ธรรมดา
แต่คุณนิพิษพูดถึงขนาดว่าโอ้ยแล้วคนในพรรคประชาธิปัตย์มันจะน้อยอกน้อยใจมันจะเป็นสาเหตุนู้นสาเหตุนี้ขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม ก็แต่ไปพูดทำไมคุณนิพิฏฐ์แกก็ออกจากประชาธิปัตย์แล้วไม่ใช่เหรอจะไปห่วงเขาทำไม
เออใช่เพราะตอนนี้จริงๆ
ถ้ามองมุมหนึ่งนะ แกลาออกไปแล้วนะเออ
เอาจริงแกอยู่พลังประชารัฐนะ
ถูกต้องแต่ผมเข้าใจว่าแกลาออกแล้วมั้ง
อ่าลาออกอีกแล้ว
เออมาอยู่พรรคไหนจะไปอย่าไปสนใจเขาเลยอ่ะถ้าเราไม่ได้อยู่พรรคเขาอ่ะวิจารณ์ได้แต่อย่าไป คาดหวังอะไรมากได้ไหม
อืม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 เพราะว่าคือ
ใช่
ในท้องถิ่นน่ะ
อืม
ผมว่าระดับคุณอภิสิทธิ์นะ
อืม
เขาก็คงจะจำกัดว่าพอไปหาเสียงเขาเขาไม่เหมือนคุณคุณทักษิณ
ถูกต้องเขาก็แค่นั้นอ่ะแล้วก็กลับ
อ่าคุณทักษิณนี่เล่นเอาประเทศโยนลงไปในจังหวัด
มันไม่ได้เป็นอะไร ใช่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 มันคนละอย่างกันถูกต้องถูกต้อง
เออนะ เออนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นใครที่คิดว่าสมการการเมืองใหม่จะเกิดขึ้นยาก
สนับสนุนโดย แอปเบอร์รี่ น้ำแอปเปิ้ลไซเดอร์แบบผง ชงอร่อย รสสตรอเบอรี่